สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปและนอกคลิปนี้ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงาน ของคนที่คิดอิจฉาริษยาคุณ ในมุมมองความคิดความรู้สึกของคนที่คิดริษยาคุณเนี่ย เขามองว่าคุณ มีอะไรที่เขา รู้สึกว่า สู้คุณไม่ได้ แข่งขันคุณไม่ได้ โค่นล้มคุณไม่ได้ หรือว่าทำร้ายทำลายคุณไม่ได้ นะคะ เป็นมุมมองของเขาเอง ซึ่งเขาอาจจะมองเห็นความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งในตัวของคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณก็ได้นะ ส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะศัตรูของคุณหรือว่าคนที่คิดอิจฉาคุณหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณนะเขาเป็นใครก็ได้ ซึ่งคุณน่าที่จะรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามีใครบ้างนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกฎเมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำเจมีไนน์ราศีเมถุนธาตุลมปราเสริฐ ราศีมีนธาตุน้ำไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟนะคะ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะและศัตรูของคุณถ้าคุณรู้มี ยี่สิบสาม ยี่สิบหก สิบห้า สิบแปด สามสิบสาม แปด แล้วก็ สิบสอง นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียด เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลหรือว่าพลังงานเหล่านี้ จะส่งผลทำให้ศัตรูเขามีความรู้สึก กลัวคุณ หรือว่ามองว่าคุณเข้มแข็งมากๆ ได้ไพ่พระเพลิงและท้าวทัตตรส ไพ่พระเพลิง หรือว่าพระอาทิตย์ หรือว่าพระอังคาร หรือว่าพลังงานของคนที่มีไฟ นะคะ มีในเรื่องของการที่อาจจะ เรียกได้ว่า มีพลังงานของความร้อนแรง เออ นะคะ ความร้อนแรง หรือว่าเวลาที่ทะเลาะ นะ ขัดแย้ง กับผู้คนเนี่ย อารมณ์ของคุณเนี่ยจะขึ้นเร็วมากนะคะ ลงเร็วมากอะไรเงี้ย เป็นคนที่มักที่จะใช้ อารมณ์ นะคะ คำพูดที่มันรุนแรง แล้วก็สร้าง ในเรื่องของความเจ็บปวดนะ อาจจะเป็นคำพูดคำจานะ เกี่ยวกับในเรื่องของการขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนด้วยก็ได้นะ ความแรงของคำพูด ความแรงของอารมณ์ของคุณเนี่ยแหละนะ ก็อาจจะทำให้มีศัตรูมีความรู้สึกว่าโหย ถึงเวลาเนี่ยนะคะ คุณก็ร้อนแรงเหมือนกันนะ หรือว่าคุณก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะ นะ มันเป็นความรู้สึกร้อนรุ่มนะ ถ้าคุณเจอเพื่อนหรือว่าสังคมที่ทำงานเนี่ยนะคะ เขาเหมือนกับว่าอาจจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเบื่อหน่ายถึงขนาดที่แบบอยากจะลาออกงาน อยากจะเปลี่ยนงานเลยทีเดียวนะ เพราะว่า ตัวของคุณเนี่ยนะอาจจะเจอในเรื่องของปัญหาต่างๆ ผู้คนมากมายที่เข้ามายุ่งวุ่นวายคุณด้วยก็ได้นะคะ แล้วคุณยิ่งเป็นแบบเออเป็นคนที่ มีความร้อนแรงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ คือก็ไม่ได้ยุ่งกับใครหรอก ฉะนั้นไฟที่มันร้อนอยู่ในตัว ถ้ามันมันไม่มีเชื้อเพลิงเนี่ย นะคะ มันไม่มีน้ำมัน มันไม่มีน้ำมาสาดเนี่ย มันก็จะไม่ลุกขึ้นมาหรอกนะ ฉะนั้นมันก็ประกอบไปด้วยบุคคลที่อยู่รอบรอบๆตัวคุณนั่นแหละ ที่จะเป็นผลทำให้ตัวของคุณนั้นร้อนแรง นะ ก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะ และท้าวทัตตรสก็จะเป็นพลังงานของเทพ เทวดาชั้นจตุมหาราชิกานะคะ ผู้ที่มีบุญญาบารมี มีอำนาจนะในเรื่องของการดูแล ปกป้องคุ้มครองภัย ให้ผู้คนมากมายนะคะ เป็นในเรื่องของการที่มอบ สิริมงคล เป็นเรื่องของการดูแลคุ้มครองนะคะ จากทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ มีเทพประจำตัว หรือว่ามีคุณงามความดีที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแล ตัวของคุณให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ ค่อนข้างที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำตัวแล้วก็คอยคุ้มครองป้องภัย เป็นคนที่มีเซนส์มีญาณสัมผัส นะ มีญาณอย่างรู้พิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆ หรือว่ามีสติปัญญาไหวพริบที่ชาญฉลาดมากกว่าคนอื่นๆเป็นพิเศษนะคะ เอาตัวรอดได้เก่ง และนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งที่ศัตรูเนี่ย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ลักษณะนะคะ ตัวของคุณ กายภาพของคุณนะคะ นิสัยใจคอหรือว่า ใน รูปลักษณ์คุณสนม เอ่อ คุณสมบัตินะคะ ของคุณเนี่ย ที่มันโดดเด่นที่สถิตอยู่ในตัวของคุณนะ มีอะไรบ้างมาดูซิ สิ่งที่คนที่คิดอิจฉา มองมาที่คุณณตอนนี้เวลานี้ ว้าวนะคะ คุณอาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับ การไขว่คว้าเงินในอากาศนะคะ เงินในอากาศก็จะเป็นช่องทางทำมาหากินเกี่ยวกับโซเชียลเทคโนโลยีนะคะ เป็นครีเอเตอร์ เป็นยูทูบเบอร์นะ ค้าขายของออนไลน์นะคะ เป็นคนไขว่คว้าเงินในอากาศ และคุณก็เป็นคนประสบความสำเร็จแล้วด้วย ฉะนั้นไอ้คนที่อิจฉาคุณเนี่ยก็แสดงว่าเขาทำไม่ได้อย่างคุณ เขาประสบความสำเร็จไม่ได้อย่างคุณ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นะคะ โดดเด่นมากๆ เป็นนักแสดงนะคะ มีความโดดเด่น นะคะ เป็นคนที่มีแสง เป็นคนที่ใครเห็น ใครก็ชื่นชมนะคะ ในความเก่ง ในความรู้ ในความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สวยที่หล่อที่ perfect นะคะเออดูดีกว่าเขาก็ได้ไอ้คนที่มาแอบอิจฉาคุณเขาก็อาจจะอ้วนท้วนนะคะอาจจะดูไม่ดีหรือว่าภาพลักษณ์ไม่ดูดีโปรไฟล์ไม่ดูดีตัวของคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีน้ำจิตน้ำใจ นะมีความรักที่บริสุทธิ์นะแล้วก็จริงใจต่อผู้อื่นนะ แล้วก็ไอ้คนที่อิจฉาคุณเนี่ยก็มักที่จะตัดสินคุณหรือว่าพูดดูถูกเหยียดหยามความรู้ความสามารถของคุณแล้วก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับไม่อยากจะให้คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณทำไม่อยากจะให้คุณใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณเนี่ยนะพยายามที่จะฉุดรั้งชีวิตของคุณไม่ให้มีความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จนะคะเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจาก คนที่รักคุณนะคะคอยอยู่เคียงข้าง นะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้คือเขาทำอันตรายคุณไม่ได้อะ เขาจะแอบเล่นงานหรือว่าแอบเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะทำร้ายหรือว่าทำลายชื่อเสียงของคุณแทงข้างหลังคุณนะคะต่อหน้าไม่กล้านะต้องแอบเล่นลับหลังแทงข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้คนที่คิดอิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณริษยาคุณเนี่ย ในมุมมองของเขาตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ย มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะแกร่งเรื่องอะไร นะคะกล้าแกร่งอาจจะเป็นในเรื่องของจิตใจ อาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ก็ได้นะคะความความเข้มแข็งความกล้าแกร่งของคุณเนี่ยนะ มันเกิดมาจากสิ่งใดเขามองเห็น สิ่งที่ศัตรูมองเห็นนะคะแล้วก็ทำอันตรายคุณไม่ได้ เขาเห็นความแกร่งของคุณเรื่องอะไรบ้าง คุณแกร่ง The Judgment คุณแกร่งในเรื่องของการที่แม้คุณจะเจอวิบากกรรม แม้โชคชะตานะคะจะเป็นบททดสอบให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่า คือเหมือนคุณผ่านอะไรมาเยอะอะนะ The Judgment เนี่ยเป็นการที่ตุยแล้วเกิดใหม่ นะมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่าล้ม ล้มกี่ครั้งก็ยังลุกขึ้นมาได้นะคะแล้วคุณก็เจอเจ้ากรรมนายเวรเจอบุคคลรอบข้างเจอสังคมรอบข้างนะจนทำให้ตัวของคุณเนี่ย เหมือนกับสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวเอง นะเป็นคนที่กล้าที่จะตัดสินใจเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะแล้วก็ยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะรูปร่างหน้าตาดีสวยหล่อเป็นคนที่นำในเรื่องของความโดดเด่นของตัวเองนะคะมาเกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพการงานได้ด้วยนะคะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าชีวิตของคุณอาจจะดูแตกต่างจากผู้คน ที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นการได้เกิดใหม่ เป็นการที่ได้เหมือนกับว่าหลุดพ้นออกจากวงโคจร นะ ความทุกข์ความยากความลำบาก หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ในรูปแบบของคุณ ในอาชีพในการงานที่คุณเลือก ส่วนในคนที่แบบเหมือนยุ่งวุ่นวายกับคุณเนี่ยนะคะ พลังงานของผู้คนเหล่านั้น อาจจะเหลือเพียงแค่เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นบุคคลนะภายในครอบครัวของคุณเท่านั้นเองนะ แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นบุคคลอื่นๆนะ สังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่สามารถที่จะทำร้ายอันตรายคุณได้อีกแล้วนะคะ จิตใจของคุณเข้มแข็งมากๆนะ ก็เหลือเพียงแค่เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเครือญาติ ญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ยที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ คุณเข้มแข็งแข็งแกร่ง ในสิ่งที่คนที่อิจฉาเขามองคือ ตัวของคุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการ มองหารายได้ มองหาช่องทางทำมาหากิน แล้วอาชีพการงานที่แบบคุณยึด นะ เป็นอาชีพนะที่สามารถที่จะเรียกว่าขยับขยาย นะ เออ เรียกว่า แผ่กิ่งก้านสาขานะ เป็น เป็นเหมือนกับ รายได้ที่มาหลายๆช่องทาง แล้วก็ใช้ชีวิตอิสระได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะ ทำให้ตัวของคุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ โลดแล่นบนโลกโซเชียล บางคนท่านก็เลือกที่จะเป็น เอ่อ นักร้องนักแสดง หรือว่าเลือกที่จะใช้ชีวิตอิสระ ทำอาชีพการงานที่มันเหมือนกับใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองสร้างรายได้ แล้วก็นะคะเป็นความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ซึ่งอาจจะไม่มีใครนะที่จะ ทำแบบคุณนะคะ หรือว่าทำแบบคุณได้น้อยมากนะ ทำงานโซเชียล แล้วก็สร้างรายได้ แล้วก็สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระนะ ไม่จำเป็นที่ต้องทำงานประจำ แล้วก็มีเงินกินมีเงินใช้นะคะ นี่คือคุณเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของการ เอ่อ มองหาอาชีพสร้างรายได้นะคะ และตัวของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจัง ดื้อเอาแต่ใจตัวเอง นะ ถ้ารู้สึกว่าไม่พอใจ หรือว่าใครที่ทำให้คุณไม่พอใจ หรือว่าใครที่ทำตัวนิสัยแย่ๆนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าคนคนนั้น เอ่อ เป็นอันตรายต่อการงานของคุณ เป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณเนี่ย คุณก็เลือกที่จะตัดคนนั้นออกจากชีวิต นะ คุณเหมือนกับว่าคือ แม้จะเคยรัก แม้จะเคยเป็นเพื่อนกัน แม้จะเคยเป็นสังคมนะ ที่ทำงานร่วมกัน แต่คุณรู้สึกว่าถ้าคนคนนั้นก้าวก่ายล้ำเส้นชีวิตของคุณ คุณตัดนะ เออ คุณไม่สนใจนะ เออ มายุ่งวุ่นวายกับฉันทำไมเนี่ยนะ ฉันจะทำมาหากิน นะคะ แล้วคุณก็คือแบบไม่คบหาสมาคมตัดออกจากชีวิต นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณแบบเรียกว่าแกร่งมากๆ เก่งมากๆนะ คุณกล้าตัดทุกๆคนที่แบบสร้างปัญหาให้กับคุณ และคุณกล้าพอที่จะไม่ให้ใครเข้ามาล้ำเส้นก้าวก่ายสร้างความทุกข์อกทุกข์ใจกับคุณนะคะ เหมือนข้อเมื่อกี้แหละนะคะ คือเคยให้โอกาสแล้ว เออ นะคะ เคยให้โอกาสแล้ว เคยพูดดีด้วยแล้ว เคยทำดีด้วยแล้ว ก่อนที่จะตัดสินใจเด็ดขาดตัดออกจากชีวิต นะคะ คือไม่ให้มาสร้างปัญหา ไม่ให้สร้างเรื่องสร้างราวเนี่ย คือเรียกได้ว่าเหมือนชอบก่อกวน ยียวนกวนประสาทเนี่ย ตัดออกจากชีวิตนะคะ ไม่ให้เข้าใกล้เลย เพราะว่าฉันไม่ยอมอีกแล้ว ฉันไม่ยอมเสียเวลามาเล่นอะไร แบบนี้อีกแล้วนะ ประมาณที่แบบว่าคุณเจ็บแล้วจำอะนะคะ เจ็บแล้วจำฝังใจ เจ็บแล้วรู้สึกว่าคือเคยให้อภัยแล้วนะ แต่ก็ยังทำอีก หรือว่านะคะ คนคนนั้นอาจจะเหมือนกับคือ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นต้องการที่จะทำร้ายคุณอะนะคะ มากๆ เซนส์มันจะบอก ความรู้สึกมันจะบอก แล้วตัวของคุณก็เลยเหมือนกับเลือกที่จะ ตัดขาดคนคนนั้นออกจากชีวิตนะคะ ไม่ให้เข้ามาอีกแล้ว เป็นพลังงานของศัตรู เป็นพลังงานของคนที่คิดอิจฉาหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณ ทั้งๆที่คุณทำดีด้วยนะคะ และพลังงานของผู้คนมากมายที่อาจจะอยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะเหมือนกับหาผลประโยชน์เนาะ อันเนี้ยนะคะ คือเพื่อนสังคมเนี่ย ถ้าแบบว่าหวังผลประโยชน์นะคะ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ นะ ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะ ถ้าแบบว่าได้ช่วยเหลือใครแล้วก็คือไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ แต่ถ้าใครที่คิด จะเข้ามาหวังผลประโยชน์นะ คดโกงหรือว่าเอารัดเอาเปรียบคุณแล้วคุณ จับผิดได้เนี่ย คุณไม่เก็บไว้นะ เออ คุณไม่คบ คุณไม่เสวนา หรือว่าคุณไม่ใส่ใจไม่สนใจนะคะ ประมาณนี้แบบว่าคือฉันไม่เชื่อใจเธออีกแล้วนะ พูดคุยได้แต่อาจจะไม่นะคะ ไม่สนิทใจประมาณเนี้ย เป็นคนที่เหมือนกับว่าจากที่เคยมีเพื่อนมีสังคมเยอะแยะมากมาย อาจจะกลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับระแวดระวังตัวที่สุดนะคะ คบคนยาก คบเพื่อนยากนะคะ เพื่อนกินอาจจะมีนะคะ แต่เพื่อนแบบเพื่อนตุยเพื่อนแบบคู่คิดมิตรคู่ใจอาจจะไม่เหลือใครแล้วก็ได้ เหลือตัวคนเดียว เหลือแต่คนในครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ และคุณแก่งเรื่องอะไร แก่งในเรื่องของการที่แบบ เหมือนคุณเป็นคนที่เรียกว่าเป็นศาลเตี้ยเองนั่นแหละนะคะ ใช้กฎ กฎของตัวเอง กฎกติกา ความคิดความรู้สึกของตัวเองนี่แหละ เป็นคนที่ตัดสินคนอื่น จากที่เคย นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้เป็นคนดีเนี่ยนะคะ เราก็คบกับเขาเป็นเพื่อน คบกับเขาเป็นแฟน นะคะ หรือว่าคบหากันไปนะ ประมาณที่แบบมีความไว้เนื้อเชื่อใจ นะคะ เพื่อนในอดีตมากจนเกินไป ปัจจุบันนี้คุณใช้ศาลเตี้ยแล้วนะ คุณไม่ปล่อย คุณไม่ไม่สนใจแล้วว่าใครจะเคยทำดีหรือว่าเคยมีบุญคุณนะเคยเหมือนกับเออเป็นคู่รักเป็นเพื่อนรัก เคยช่วยเหลืออะไรบุญคุณมันก็มีวันหมดแหละนะไม่ใช่ว่าบุญคุณช่วยเหลือนะแล้วก็เอาเงินคืนไปละแต่ทีนี้จะมาทวงบุญคุณอีกมันก็ไม่ได้นะบุญคุณมันก็มีวันหมดเหมือนกันฉะนั้นนะคะบุญคุณก็ล้างด้วยการที่แบบเหมือน เขาตอบแทนเราอะนะคือเขาเอาคืนไปหมดแล้วไงแล้วจะมาทวงบุญคุณอะไรอีกมันก็ไม่มีแหละนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าน่าที่จะตื่นรู้ก็คือ การที่ตัวของคุณสามารถจะตัดสินใจนะคะ ไม่เก็บใครไว้ในชีวิต นะคะ ถ้ารู้สึกว่าคนคนนั้นทำให้ชีวิตของคุณตกต่ำย่ำแย่นะคุณตัดอ่ะ คุณไม่เหลือคุณไม่เชื่อใจใครคุณไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น คุณแกร่งพอที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้คนเดียว คุณแกร่งพอที่จะลงทุนทำธุรกิจการงานคนเดียวคุณแกร่งพอที่จะเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วก็มีความสุขด้วยแม้มันจะรู้สึกเหงาเหงา แม้มันจะรู้สึกว่านะฉันต้องสู้คนเดียวฉันต้องลำบากคนเดียวแต่ก็ทำมาแล้ว นะไปคนเดียวนะเดินทางไปคนเดียวทำอะไรก็คนเดียวนะเวลาทุกข์ก็ทุกข์คนเดียวเวลาสุขประสบความสำเร็จก็ควรจะเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่จะต้องมาแบ่งปันไม่ใช่ซื้อนะสลากกินแบ่งซื้ออยู่คนเดียวแต่เพื่อนนะบอกว่าเฮ้ยแบ่งฉันครึ่งนึงดิฉันเนี่ยเอออยู่เป็นเพื่อนแกมาตั้งนานแล้วมันไม่ใช่ นะคะฉันซื้อคนเดียวก็ต้องเป็นของฉันคนเดียวณตอนนี้เวลานี้คุณน่าที่จะรู้แล้วว่า อะไรควรจะตัดออกจากชีวิตอะไรที่เป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็น เป็นส่วนเกินนะคะเป็นติ่งเนื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ตัดออกจากชีวิตเลือกที่จะรักตัวเองเลือกที่จะมีขอบเขตนะเลือกที่จะเหมือนกับว่าปล่อยให้ชีวิตของคนอื่นเนี่ย เขาได้เจอวิบากกรรมบ้างนะเขาได้เจอความทุกข์บ้างเขาได้แก้ไขปัญหาของเขาเองบ้างไม่ใช่จะไปช่วยเขาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคือปล่อยไปเลย นะคะไม่ต้องสงสารอะไรอีกแล้วและตัวคุณแกร่งพอที่จะแบบปิดกั้นตัวเอง ในเรื่องของความรักจะเคยรักมากแค่ไหนก็ตามอ่ะจะเคยร้องห่มร้องไห้จะเรียกว่าจะเป็นจะตุยนะจะเคยอยากได้เขาเป็นคู่ครองคนรักภรรยาสามีอยากเป็นตัวจริงนะอยากได้อยากครอบครองเขามากแค่ไหนก็ตามตอนนี้เวลานี้คุณบอกเออปล่อยมันไปเถอะนะคะปล่อยมันไปตามยถากรรมปล่อยให้เขาไปเจออะไรที่มันเออได้บทเรียนของชีวิตบ้างนะคะตัวของคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะรักตัวเอง เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยตัวเอง นะ ไม่เห็นจะตุยเลย ประมาณที่แบบว่าคือมีงานมีเงินนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว The Magician ขาดเพียงแค่ความรักนะคะ ก็เพราะว่ามีเป้าหมายของตัวเองไง มีเป้าหมายคือเล็งคนคนนั้นไว้แล้ว แต่เผอิญว่าไอ้คนคนนั้นอาจจะไปรักกับคนอื่นอยู่ หรือว่าอาจจะมีคู่ครอง หรือว่าอาจจะแต่งงานอยู่ แล้วพอไม่ได้คนคนนี้คุณก็ไม่เอาอะ แล้วคุณก็รอเพียงแค่ว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นนะ ขอให้ฉันได้คนนั้นมาเป็นคู่ครองคนรัก แต่คุณก็อาจจะเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างครอบงำจิตใจนะ ถ้าแบบเดวิลมาอยู่ตรงเนี้ยก็หมายถึงว่าใช้คุณไสยมนต์ดำนะคะ เหมือนกับผูกมัดให้คนคนนั้นมาเป็นของตัวเอง แต่เผอิญว่ามันเป็นถ้วยหนึ่งถ้วยไง มันเป็นการที่รอคอยอะนะ มันเป็นการที่รอให้คนคนนั้นที่เราอยากได้อยากครอบครองมากๆ อยากใช้ชีวิตคู่มากๆนะคะ อยากได้แค่ไหน ก็นะคะ ก็ปล่อยให้เป็นไปตาม อ่า เรียกว่าชะตาฟ้าลิขิตอารมณ์เนี้ย เหมือนศัตรูเขามองเห็นว่าคุณน่ะ ไม่ได้คิดอยากจะฝืนโชคชะตา ไม่ได้คิดอยากจะได้ ไม่ได้คิดอยากจะแข่งขัน นะ ช่วงชิงสิ่งใดกับใคร คือพอใจในสิ่งตัวเองมีอยู่ แล้วก็สามารถเอาตัวรอดได้ นี่คือความแกร่งของคุณที่ศัตรูเห็นว่าคุณเติมเต็มตัวเองได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน ไม่จำเป็นต้องมีสังคม ไม่จำเป็นต้องมีรถ ไม่มีบ้าน ไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ถามว่ามีไหม มีนะคะ แต่อาจจะไม่โชว์ หรือว่าอาจจะไม่เหมือนกับไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็คือมีแหละนะคะ คือมีในอารมณ์นักบวชอะ นักบวชคือพอใจในสิ่งตัวเองมีอยู่ ฉะนั้นนะคะ คุณก็แกร่งพอที่จะเหมือนกับว่า เวลาที่คุณจะสู้กับใครสักคนหนึ่งอะ คุณก็มีวิชาความรู้นะคะ มีวิชาที่จะเอาตัวรอด นะ ปลอดภัยจากพลังงานของคนที่คิดร้าย หรือแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติเงินทอง คุณก็มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เพราะคุณเป็นคนฉลาด มีความรู้มีความสามารถ สรรสร้างธุรกิจการงาน แล้วก็รายได้การเงินนะ เพิ่มพูนขึ้นมาคือเป็นคนที่เรียกว่าไม่จนตรอก นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลไม่ลำบาก ก็เลยทำให้ศัตรูมีความรู้สึกว่าคุณดูมีเวทมนต์ คุณดูแกร่ง คุณดูเป็นพ่อมด เป็นแม่มด คุณดูเป็นคนที่มีศาสตร์ลึกลับนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำร้าย ทำอันตรายคุณไม่ได้ นอกจากนะคะ คือปล่อยให้คุณอยู่ในโลกของคุณ ปล่อยให้คุณอยู่ในสวรรค์นะ ปล่อยให้คุณอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ ที่แบบ มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต ถ้าคุณเลือกที่จะเหมือนกับว่า เอ่อ ชี้ฟ้านะคะ หรือว่า เรียกว่าสั่งดินแล้วบอกว่าคุณไม่เอาใคร คุณไม่สนใจใคร คุณไม่ต้องการสิ่งใด คนคนนั้นก็ไม่สามารถเข้ามาในชีวิตคุณได้ นี่คือความแกร่งที่ศัตรูเห็นในตัวของคุณนะคะ กด subscribe ไลค์ แชร์ รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ